หก
อืม เอ้ยเจ็ดว่ะมากกว่าหนึ่ง
เริ่มอะไรเริ่มอะไร
เริ่มก่อนจีอาร์ซิก่อนวะ เริ่มก่อน อู้ เออ
ยังมือไม่มือไม่ต่างจากกูเลยแล้วเนี่ย
อันนี้เอฟเฟกต์มา
บอกลาเลย
บอกลาเลย ไป ได้ก็ได้ เทิร์นเติมเริ่มจัวหนึ่งควิกชิวไม่ได้
ไม่ได้ก็เทิร์นจั่ว
ผ่าน
เฮ้ย ไร
เฮ้ย
ตัวเริ่มจั่วได้คุยชิว แล้วก็มีเทค หกพันเจอเข้า
ไป
มามา
เจอเลย
อู้
ไปเลยนะ ไปเยอะจังวะ บาเซอร์เล็ก ตี
แป๊บนึง อันนี้ก็มีที่ว่าสองหมื่นหนึ่งมิดใช่ไหมมิดมิดมิด
อืม
เขาเดินจั่ว นี่มันอะไรกัน ไร แล้วก็รีสลอตเต้เมื่อลงดูท็อป เอาลงเรียนแล้วกันโอ้ย ใบเดียวในเด้งไปแล้ว หนึ่งหมื่นแวน
บวกหมื่น
บวกหมื่น หมื่นแวนเจอเข้า
ปล่อย
ไม่เจอ ไม่เข้าผ่านละ
แต่ก็จั่วดีเอ้ย
มาว่ะ
เอ้ย ไลท์ว่ะแล้วก็รับ Imaginary Gift ฟอร์สหน่อย อืม ฟอร์สหนึ่งที่ช่องแวนไป แล้วก็เมื่อลงสนามช่องแวนการ์ดเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เสิร์ชการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade Seeker ไม่เกินหนึ่งใบ อืม ลงช่อง rear guard circle จากนั้นสับกองการ์ดแล้วก็ unit call จะบวกหนึ่งหมื่นตาม cost marker บนสนามนะ แล้วก็เมื่อลงสนาม skill Blaster Blade Seeker ทิ้งมือหนึ่งใบ ทำการเลือก rear guard แถวล่างของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น แล้วก็แวนการ์ดของคุณที่มี seeker โอ้เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าแวนคู่แข่งจะได้ตีเป็นสองแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะนี่ยี่สิบสาม
เข้าเลย
เจ็ดอู้หนึ่งใบ อู้ไม่มีอะไรเลย
หนึ่งเลยไม่มีไม่มี
สองหมื่น
ปล่อย ไม่มี
ผ่าน
ก็เดินจั่ว อืม ไฟ ตัวนี้ตัวนี้เมื่อลงแสดงท็อปเจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด ถ้าที่แสดงมีชื่อต่างกันทั้งหมดเอา เอาสองใบคอลงเรีย หนึ่งใบ สองใบ จากนั้นตัวนี้เมื่อลง แสดงท็อปเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด ถ้าที่แสดงมีชื่อต่างกันหมดเลย หยิบหนึ่งใบขึ้นมือมือหนึ่งใบใต้กอง เช่นมันต้องสไตร์ไว้เนี่ย
อืม
แล้วก็สับ จากนั้นบายบาย
อืม
สไตร์เลย ปูบอร์ดไว้ก็อดเล่นสิ่งนั้นอะ
สิ่งนั้น
ต้องเล่นไอหลามแทน ฮาร์โมนีอันนี้มันลงยก normal หนึ่งใบถ้ายก จัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง
หลามนี่มัน คอร์สคือยกตัวที่มีฮาร์โมนีใช่ไหม
ใช่
มีความสามารถ
ต้องหามาเพิ่มตัวหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง ไม่ได้ใช้ละ ลงมาอีก แสดงท็อปเจ็ด
เอ๊ะไม่ติดหนึ่งครั้งต่อเทิร์น
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด นี่ เดี๋ยวถ้าเจ็ดใบมีชื่อต่างกันหนึ่งใบไปใต้กองเอา เอาแค่นี้ไปใต้กอง เอาหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สับกอง นี่ก็ลง skill หลามเลยความหนึ่ง หงายจีโซนหนึ่งใบที่ชื่อเหมือนกับตัวเอง เลือก unit ที่มีความสามารถ harmony สองใบเอากลับขึ้นมือ จากนั้น unit นี้ได้ความสามารถสีแดงเทคแดง อืม
อืม
ลงทับลงทับ มาแล้ว
อู้
สองตัวนี้มันบอกว่าถ้า ถ้ามันเห็นกันเองมันจะมันจะเชียร์พลังให้กันเป็นสองหมื่นแปด ไม่ต้องหรอกแล้วก็บวกคีด้วย สองหมื่นแปดสองคี
อืม สองหมื่นแปด ค่านี้เท่าไหร่
สามหมื่นแปดอันนี้บูทไม่ได้
ดีการ อืม ถ้ามีเกรดสองหนึ่งใบหรือมากกว่าชิวบวกห้าพันนะ
สามหมื่นสาม
เป็นสามสาม
สามหมื่นแปดสองที
ห้าสอง โอ้ยยากละ
ยี่สิบแปดตีเทคแดมที่ได้รับมาเมื่อตีก็ยก rear ตาม G Zone บวกหนึ่งแล้วก็ call มือสองใบ ใช่ใช่ยก rear ตาม G Zone บวกหนึ่งแล้วก็ call การ์ดไม่เกินสองใบ เหมือนเดิม ยี่สิบแปดตีเลย
ทีเกอร์อี
เช็คฮิว ฮิวไม่ได้พลังห้าพันด้วย พลังนี้ไป สอง สามสแตนพลังห้าพัน ด้วย
อืม ไม่โดนนะทีเดียว
อันนี้สองข้างนี้เท่ากันเลยสามแปดสองขีเอ้ยไม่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  อ่ะสามแปดสองขีก่อน สามแปดสามแปดบวกแปดสี่หกสองขี
ตาย <laughs> ไหนทิกเกอร์